เจาะปกฉลากเจ้าฟ้าสิรินธรนามประธาน ปกนี้ที่รอคอยลุ้นงวด9สวัสดีครับสมพร Channel ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูจะนำเรื่องราวของปกฉลากการเจาะลึกแก่นแท้มาฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะเป็นข้อมูลรอบด้านมาฝากทุกท่านนะฮะท่านผู้ชมครับเอาละครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวนะครับไปดูการเกี่ยวข้องของปกฉลากนะฮะว่ามีอะไรบ้างที่ไปเกี่ยวข้องในปกฉลากฉบับนี้นะฮะก่อนอื่นเลยนะครับสิ่งที่ไปเกี่ยวข้องก็คือบึงบรเพชรนั่นเองนะครับ นะฮะเป็นแหล่งที่พบนะครับนกนะครับเจ้าฟ้าสิรินธรนะฮะท่านผู้ชม สำหรับนะครับเดี๋ยวผมนำภาพนะครับมา ของปกฉลากนะครับมานะครับฝากทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับก็คือนะครับในหน้าปกฉลากนะฮะก็จะมีในส่วนของนะครับการนะครับพระราชทานพันธุ์พืชและสัตว์นะฮะ ในภาพปกฉลากนะครับจะแบ่งเป็นนะครับองค์ประกอบอยู่ด้วยกันนะครับ2ส่วนก็คือในส่วนของนกแล้วก็จะมีในส่วนของกิ่งพันไม้นะครับที่นกเข้ามาจับนั่นเองนะท่านผู้ชมเอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวไปทราบข้อมูลโดยสังเขปหรือคร่าวๆนะครับของนกเจ้าฟ้าสิรินธรนะฮะ นกเจ้าฟ้าสิรินธรนะครับเป็นการค้นพบนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับที่ บึงบรเพชรนะฮะท่านผู้ชมก็คือพบปีพ.ศ. 2511 นั่นเองนะครับความยาว 12 ถึง 13 นะครับเซนติเมตรนะฮะความยาวของหางนะครับก็คือ 9 เซนติเมตรนะฮะกลุ่มนกนะครับของนะครับเจ้าฟ้าสิรินธรก็คือในของ นกนางนวลนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมก็ถือว่านะครับเป็นระบบนิเวศที่สมบูรณ์นะครับในบึงบรเพชรนั่นเองนะท่านผู้ชมครับ เอาละครับมาดูในส่วนของข้อมูลนะครับการทำนายฝันกันบ้างนะฮะท่านผู้ชมการทำนายฝันของการฝันเห็นนกนะฮะตัวเลขที่นะครับน่านำไปเสี่ยงโชคก็คือ 2 4 6 7 8 นะฮะต่อมานะครับเป็นตัวเลขชุด2ตัวนะครับก็คือ 30 นะฮะแล้วก็ 295 702 นะครับต่อมานะครับมาดูการฝันเห็นที่เป็นองค์ประกอบจากรูปภาพกันบ้างนะท่านผู้ชม องค์ประกอบของรูปภาพนะครับก็มีกิ่งไม้นะฮะก็มาเกี่ยวข้องนะครับการฝันเห็นกิ่งไม้นะฮะ เล่นนำโชคนะครับก็คือ289นะครับแล้วก็1478แล้วก็21นะครับแล้วก็080นะฮะ ก็ถือว่านะครับเป็นตัวเลขมงคลนะครับก็คือ89นั่นเองนะฮะที่เข้ามา พ่วงนะครับกับด้านท้ายของการฝันเห็นกิ่งไม้นะท่านผู้ชมเอาละครับมาดูในส่วนของนะครับ ท้ายปกฉลากกันบ้างนะฮะก็ถือว่า ท้ายปกฉลากนะครับข้อมูลนะครับก็ถือว่ามาดีสถิติมาดีนะฮะจากการนะครับมองเห็นก็คือนะครับมีตัวเลข 306 นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเล่าสู่กันฟังเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการหาข้อมูลนะครับแล้วก็ข้อมูลรอบด้านนะฮะแล้วก็มีแหล่งนะครับน่าเชื่อถือนะฮะก็กดติดตามนะครับแล้วก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้นนะครับแล้วก็กดแชร์ลงกลุ่มแชร์ลงหน้าเฟซเพื่อให้นะครับท่านอื่นๆนะครับได้รับทราบนะครับแบ่งปันข้อมูลนะครับจากนั้นก็กดรูปกระดิ่งเลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านมากๆครับสวัสดี